คลิปนี้นะครับผมจะมาลอง ดัชมิล คิดว่าน่าจะเป็นรสใหม่นะฮะ แต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบของกระป๋องนะครับ เป็น ดัชมิล ไวท์มอลต์ นะครับผมนี่ High Calcium ตัวนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ดัชมิล ยังไม่เคยทำนมกระป๋องมาก่อนนะ มีแต่แบบกล่องแล้วก็ขวดนะ ปริมาณทั้งหมด 150 มิลลิลิตรนะฮะ พลังงาน 120 น้ำตาล 8 ไขมัน 4 โซเดียม 65 นะครับผม เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นจังได ดมก่อน มันก็คือไวท์มอลต์เหมือนไวท์มอลต์ในโอวัลตินอะไรประมาณเนี้ยนะ น่าจะใช่ผมว่า ชิมดู โอ้ชัดเลย ไวท์มอลต์ในโอวัลตินชัดๆนะครับผม เพียงแต่ว่าแค่มาในรูปแบบเป็นนมกระป๋องเฉยๆนะฮะ มีใครเคยกินบ้างครับไอ้ไวท์มอลต์ที่เป็นโอวัลตินนะที่เอามาชงนะจะเป็นสีขาวๆ หรือไม่ก็แบบนมอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นรสชาติไวท์มอลต์นะ คิดว่าน่าจะพอนึกรสชาติกันออกนะ ประมาณนั้นแหละสำหรับไวท์มอลต์ซึ่งส่วนตัวผมก็โอเคนะรสไวท์มอลต์ ไม่ได้ชอบมากแต่ว่าก็กินได้นะครับผม หวังว่านะครับ หวังว่าจะไม่ท้องเสียนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่อาจจะกินนมวัวบางยี่ห้อไม่ได้นะครับ แต่บางยี่ห้อผมก็กินได้ ผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่ามันเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีน้ำตาลแลคโตสหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่อาจทราบได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมกินแต่นมถั่วเหลือง ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคลิปเกี่ยวกับนมถั่วเหลืองออกมานะครับ มีตัวหนึ่งน่าสนใจ ผมซื้อมาไว้แล้ว เอาเป็นว่าสำหรับดัชมิลที่มาในรูปแบบของนมกระป๋องนะครับ ทำมาแข่งกับไอ้นั่นใช่ไหมนะ นมตราหมี ใครอยากหาลองซื้อมากินก็ที่เดิมครับ 7-Eleven ไปหาซื้อมากินกันได้นะ แล้วก็เช่นเคย เขาไม่ได้จ่าย ผมจ่ายเองจบ